สวัสดีปีใหม่ค่ะ ท่านผู้บริหารทุกภาคส่วนของจังหวัดอุทัยธานี พบกันในเดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็เริ่มต้นเดือนแรกของปีมะแม เริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันทั่วหน้า และเริ่มต้นภารกิจของปีนี้กันอย่างแข็งขันกันต่อไปค่ะเริ่มกันตั้งแต่ปีใหม่เลยค่ะ ฤกษ์งามยามดีรับศักราชใหม่ เช้าตรู่วันที่หนึ่งมกราคม ท่านผู้ว่าสมชายพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าวิสิทธิ์ ท่านรองผู้ว่าภูมิบุญ และท่านผบ.พิสาร รวมทั้งท่านหัวหน้าส่วนราชการอีกหลายท่านนะคะ ก็ตื่นกันแต่เช้าค่ะ แล้วออกไปร่วมกับพุทธศาสนิกชนชาวอุทัยธานี ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ ที่วงเวียนห้าแยกวิทยุกันอย่างเนืองแน่นนะคะ สร้างบุญกุศลอิ่มใจกันทั่วหน้ารับความสุขในศักราชใหม่กันค่ะ ส่วนเรื่องของความปลอดภัยทางถนนเทศกาลปีใหม่ค่ะ ท่านรองแม่ทัพภาคสาม พลตรีคู่ชีพเลิศหงิมพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าภูมิบุญและท่านปภณัชนนท์ออกไปตรวจเยี่ยมจุดตรวจศูนย์จราจรเมืองอุทัยธานี เพื่อให้กำลังใจผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่มาให้บริการประชาชน พร้อมทั้งมอบอาหารและเครื่องดื่มชูกำลังเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ พร้อมทั้งสั่งคุมเข้มเมาแล้วขับจับปรับทันที และเน้นย้ำให้บริการประชาชนและนักท่องเที่ยวอย่างเต็มที่ค่ะห้า มกราคมค่ะ สมาคมพาณิชย์จังหวัดอุทัยธานี มอบสิ่งของเครื่องใช้ให้ผู้ยากไร้ เนื่องในวันครบรอบ ห้าสิบ ปีสมาคมพาณิชย์ ท่านรองผู้ว่าวิสิทธิ์ก็ไปเป็นประธาน มอบสิ่งของเครื่องใช้ ผ้าห่มข้าวสารให้แก่ผู้ยากไร้ผู้สูงอายุ และผู้ด้อยโอกาสจำนวน หกร้อยสามสิบหก ชุดค่ะ ซึ่งสมาคมพาณิชย์ก็ร่วมกับมูลนิธิป่อเต็กตึง จัดขึ้นเพื่อสงเคราะห์ผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาส และผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆค่ะเย็นวันเดียวกันค่ะ ท่านผบ.พิสารนาคผจญ แห่งมทบสามสิบเอ็ด พื้นที่อุทัยธานี ก็จัดงานเลี้ยงสังสรรค์วันปีใหม่ขอบคุณสื่อมวลชนในอุทัยธานี ที่ได้นำเสนอการปฏิบัติงานของทหารหรือคณะคสช.ด้วยดีมาตลอดทั้งปีค่ะและวันที่ เจ็ด มกราคมนะคะ ท่านผู้ว่าพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าก็ไปที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดอุทัยธานี เพื่อเลี้ยงอาหารกลางวันและมอบของขวัญปีใหม่แก่เด็กพิการหรือออทิสติกกว่า หนึ่งร้อย คน ซึ่งเด็กๆก็ดีใจที่ได้รับของขวัญจากท่านผู้ว่า ท่านก็ให้กำลังใจพ่อแม่ให้เข้มแข็งในการเลี้ยงลูก พร้อมที่จะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคกันต่อไปค่ะวันเดียวกันนะคะ เรื่องของการรับฟังความคิดเห็นในการปฏิรูปประเทศไทย ท่านรองผู้ว่าวิสิทธิ์ร่วมประชุมกับอนุกรรมาธิการสภาปฏิรูปจังหวัด หารือแนวทางในการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ในการปฏิรูปประเทศไทยด้านต่างๆ จากประชาชนทุกอำเภอ ทั้งนี้จะออกไปจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนทั้งจังหวัดรวม สิบเอ็ด ครั้งก่อนที่จะรวบรวมความคิดเห็นส่งให้สภาปฏิรูปแห่งชาติ ซึ่งแต่ละเวทีก็จะเชิญตัวแทนจากกลุ่มต่างๆเข้าร่วมกันอย่างทั่วถึงมากที่สุดค่ะ ไปดูเรื่องของการช่วยเหลือประชาชนนะคะ ท่านผู้ว่าสมชายไปเป็นประธานเปิดโครงการมหกรรมธงฟ้าราคาประหยัด ลดค่าครองชีพให้กับประชาชน ที่ท่านการค้าภายในจังหวัดจัดขึ้นที่อำเภอหนองขายาง มีประชาชนให้ความสนใจ มาต่อแถวรอซื้อสินค้าจำนวนมากนะคะ เพราะว่าขายกันถูกจริงถูกใจ เช่นไข่ไก่เบอร์สามแผงละเจ็ดสิบสามบาท น้ำมันพืชขวดละสามสิบสี่บาท ข้าวสารห้ากิโลกรัมถุงละเจ็ดสิบห้าบาท ผู้คนมาอุดหนุนกันล้นหลามแบบนี้เจ้าภาพเห็นแล้วก็ปลื้มค่ะและอากาศที่หนาวเย็นนะคะ ท่านผู้ว่าพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไปร่วมกันมอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้กับประชาชนที่ตำบลระบำอำเภอลานสัก จำนวน แปดร้อย ผืนค่ะส่วนที่อำเภอบ้านไร่ค่ะ นายแผนวรรณเมธี เลขาธิการสภากาชาดไทย ผู้แทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สภานายิกาสภากาชาดไทยก็นำผ้าห่มและยาสามัญประจำบ้าน ไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่อำเภอบ้านไร่ จำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ชุดค่ะมาถึงวันที่เด็กๆรอคอยนะคะ งานวันเด็กแห่งชาติประจำปีวันเสาร์ที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด บรรยากาศการจัดงานวันเด็กที่วงเวียนหอนาฬิกาปีนี้ แม้ว่าช่วงแรกฝนจะตกลงมาบ้างนะคะ ตั้งแต่เช้า แต่ก็ยังมีเด็กๆทยอยมาร่วมงานกันอย่างคึกคัก ท่านผู้ว่าไปเป็นประธานเปิดงานวันเด็กและร่วมกับท่านหัวหน้าส่วนราชการช่วยกันแจกลูกโป่งให้แก่เด็กๆแถมยังมีผู้ใหญ่ใจดีจากชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเตรียมอาหารมาเลี้ยงเด็กๆกันด้วยค่ะ ในงานก็มีกิจกรรมทั้งการออกบูธให้ความรู้ความสนุกสนาน เด็กๆสนุกสนานกันทั่วหน้าก็สมกับคำขวัญวันเด็กที่ว่าความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตค่ะส่วนบางครอบครัวผู้ปกครองก็พาเด็กๆไปวัดไหว้พระทำบุญนะคะ อย่างเช่นขึ้นไปบนยอดเขาสแกกรัง เด็กๆก็ขึ้นไปไหว้พระ ปิดทองรอยพระพุทธบาท สักการะองค์สมเด็จพระปฐมบรมมหาชนก เป็นการคิดดีใฝ่ดีและทำดีค่ะส่วนที่อำเภอบ้านไร่ค่ะ อบต.บ้านใหม่คลองเคียน ร่วมกับโรงเรียนบ้านใหม่คลองเคียน โรงเรียนเขาลูกโล่ และโรงเรียนสง่าร่วมราช ก็ช่วยกันจัดงานวันเด็ก มีเด็กๆมาร่วมงานกว่า แปดร้อย คน เด็กๆที่นี่นะคะ พากันเก็บขยะเอามาแลกของขวัญ ซึ่งผู้จัดงานบอกว่าให้เด็กๆไปเก็บขยะมาแลกของขวัญ เพื่อฝึกให้ช่วยกันรักษาความสะอาด รักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ก็ให้เด็กๆเก็บขยะกันมาคนละ ยี่สิบ ชิ้น เอามาแลกเป็นของขวัญกลับไปปลื้มกันที่บ้านค่ะ ส่วนพี่ทหารหาญก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งห้า ร่วมกับศิษย์เก่าพาณิชยการพระนครรุ่นที่ ยี่สิบเก้า และเพื่อนพี่น้องจัดการแข่งขันฟุตบอลการกุศล โครงการกีฬาเพื่อการศึกษาพัฒนาเด็กไทย เพื่อสมทบทุนบริจาคเครื่องเขียนอุปกรณ์กีฬา ถังน้ำดื่มเครื่องปั๊มน้ำและทุนการศึกษา ให้แก่โรงเรียนบ้านกลาง โรงเรียนบ้านเทพนิมิตร โรงเรียนบ้านบุ่งฝาง และโรงเรียนวัดหนองแกรวมสี่โรงเรียนได้ยอดเงินบริจาครวมทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่นแปดพันสามร้อย บาทค่ะ ส่วนอากาศที่หนาวเย็นต่อเนื่องและคาดว่าจะหนาวต่อไปอีกนะคะท่านผู้ว่าก็เตรียมประกาศภัยพิบัติภัยหนาวที่อำเภอบ้านไร่ซึ่งอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาติดต่อกันเกิน สาม วันเป็นแห่งแรกเพื่อเร่งให้การช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์ของทางราชการค่ะท่านผู้ว่าบอกว่าที่ผ่านมายังไม่สามารถประกาศพื้นที่ประสบภัยหนาวได้เนื่องจากอุทัยธานีไม่มีสถานีตรวจวัดอุณหภูมิเป็นของตัวเองจึงประสานไปยังสถานีอุตุนิยมวิทยาชัยนาทซึ่งรับผิดชอบพื้นที่อุทัยธานีด้วยนะคะและก็ขอให้ติดตั้งสถานีตรวจวัดอากาศที่อำเภอบ้านไร่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีอากาศหนาวเย็นมากที่สุดค่ะหลังจากนั้นนะคะท่านรองผู้ว่าวิสิตก็เป็นประธานประชุมกรรมการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวโดยอุทัยธานีมีประชาชนได้รับผลกระทบ สิบสาม ตำบล รวม หกหมื่นสามพันแปดร้อยสิบหก คน ซึ่งจะให้การช่วยเหลือเด็กผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสก่อนเป็นอันดับแรกซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดก็ได้รับการสนับสนุนผ้าห่มเสื้อกันหนาวเพื่อบรรเทาความเย็นจากภาคเอกชนแล้วนะคะแต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนกันค่ะและหลังจากที่ประกาศพื้นที่ภัยหนาวแล้วนะคะท่านผู้ว่าก็ไปมอบผ้าห่มกันหนาวให้ประชาชนที่ประสบภัยหนาวในเขตพื้นที่อำเภอบ้านไร่จำนวน สี่พันห้าร้อยสี่สิบห้า ผืนโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กผู้สูงอายุผู้พิการผู้ยากไร้และด้อยโอกาสค่ะส่วนภาคเอกชนและผู้ใจบุญที่มีจิตศรัทธาก็ร่วมกันบริจาคผ้าห่มกันหนาวให้ชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยงค่ะท่านรองผู้ว่าวิสิตพร้อมด้วยท่านปภจังหวัดณัชนนท์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันมอบผ้าห่มจากผู้ใจบุญที่มีจิตศรัทธาจำนวน ห้าร้อย ผืนให้แก่ชาวบ้านตำบลทองหลางอำเภอห้วยคดซึ่งชาวบ้านที่นี่ที่เป็นผู้สูงอายุและเด็กๆก็เริ่มป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่แพร่ระบาดกันแล้วค่ะและที่อำเภอบ้านไร่นะคะท่านผู้ว่าพร้อมด้วยท่านปภจังหวัดและท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องก็ไปช่วยกันมอบผ้าห่มกันหนาวจากภาคเอกชนที่ผู้ใจบุญมีจิตศรัทธามามอบให้กับชาวบ้านที่ตำบลพุบอนอำเภอบ้านไร่จำนวน สามร้อยห้าสิบ ผืนโดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็กยังขาดแคลนเครื่องกันหนาวและมีฐานะยากจนด้วยค่ะ ส่วนกิจกรรมพบปะสนทนายามเช้าสภากาแฟท่านผู้ว่าก็เล่าให้ฟังว่าโครงการปิดทองหลังพระที่แก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่เพื่อแก้ไขปัญหาการบุกรุกและทำลายป่าพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวตอนนี้ถือว่าได้ผลเป็นที่น่าพอใจนะคะที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวจำนวนมากจังหวัดมีแนวคิดที่จะหนุนแก่นมะกรูดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติไม่ไกลจากกรุงเทพบรรยากาศเชียงใหม่นะคะและก็ได้กำชับให้ช่วยกันดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวและเส้นทางคมนาคมเพราะว่าปีใหม่ที่ผ่านมานี่มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเที่ยวจำนวนมากทำให้การจราจรติดขัดค่ะซึ่งบรรยากาศการท่องเที่ยวที่แก่นมะกรูดอำเภอบ้านไร่ถึงแม้ว่าจะผ่านปีใหม่มาแล้วนะคะช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ยังคงคึกคักค่ะมีนักท่องเที่ยวทั้งจากกรุงเทพและจังหวัดต่างๆเดินทางขึ้นไปชมพืชผักและดอกไม้เมืองหนาวกันจำนวนมากทั้งลิลลี่ทิวลิปสตรอเบอรี่แปลงสาธิตพืชผักเมืองหนาวที่ศูนย์พัฒนาสังคมที่ เจ็ดสิบสาม บ้านอีมาดอีไซตลอดจนชมวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยงโปกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ไปดูเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติกันบ้างค่ะ ท่านรองผู้ว่าภูมิบุญไปเป็นประธานประชุมคณะอนุกรรมการป้องกันและปราบปรามการตัดไม้ทำลายป่าระดับจังหวัด ซึ่งที่ประชุมพิจารณาวนอุทยานถ้ำเขาวงอำเภอบ้านไร่ ให้เป็นเขตห้ามล่าสัตว์ป่า เนื่องจากสำรวจพบเลียงผาและสัตว์ป่าหายากหลายชนิด ป่าก็ยังอุดมสมบูรณ์ และสามารถเพิ่มศักยภาพให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้อีกด้วย เนื่องจากมีถ้ำหินปูนที่มีหินงอกหินย้อยสวยงาม และมีจุดชมวิวที่สวยงามที่อยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล หกร้อยสามสิบห้า เมตรค่ะ จากงานวันเด็กมาถึงงานวันครูนะคะ ท่านรองผู้ว่าวิสิตเป็นประธานเปิดงานวันครูและมอบกิตติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติคุณของครู และบุคลากรทางการศึกษาที่มีผลงานสร้างคุณประโยชน์ต่อวงการศึกษา ได้แก่รางวัลครูแสนดี ครูผู้สอนดีเด่น รางวัลโอเบกอวอร์ด รางวัลสพทดีเด่น รางวัลครูมีดีทุกวัน รางวัลผู้เข้าร่วมประชุม ผู้นำด้านการจัดสวัสดิการ รางวัลครูขวัญใจนักเรียน รางวัลบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น และรางวัลผู้บริหารดีเด่น เพื่อให้ประชาชนรำลึกถึงพระคุณ และแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ต่อพระคุณครูบาอาจารย์ค่ะวันเดียวกันค่ะ ท่านผู้ว่าสมชายนำข้าราชการทุกหมู่เหล่า นักเรียนนักศึกษาประกอบพิธีรำลึกเนื่องในวันพ่อขุนรามคำแหงมหาราช สิบเจ็ด มกราคม เพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ที่ทรงคิดประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก อันเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยที่ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งยังทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา และศิลปะวัฒนธรรมสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะและอีกพิธีที่สำคัญค่ะ ท่านผู้ว่าพร้อมด้วยข้าราชการทุกหมู่เหล่าพ่อค้าประชาชน ทำพิธีถวายพานพุ่มราชสักการะ พระบรมสาทิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันยุทธหัตถี สิบแปด มกราคม จากนั้นกล่าวคำถวายราชสดุดีที่พระองค์ทรงได้รับชัยชนะจากการทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชา อีกทั้งยังทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย และทรงสถาปนาความเข้มแข็งมั่นคง ให้แก่ประเทศชาติมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะไปดูเรื่องของปากท้องชาวบ้านกันบ้างค่ะ ผู้ใหญ่ระพีรัตน์ธีรการผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม นำกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตำบลหนองนางนวลอำเภอหนองฉาง รวมกลุ่มการศึกษาเรียนรู้วิธีทำขนมไทยนานาชนิด เพื่อเพิ่มรายได้หลังฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิต โดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกศน.อุทัยธานี สร้างกลุ่มอาชีพธุรกิจขนมไทย ส่งจำหน่ายยังร้านค้าปลีก และตลาดสด รวมถึงเป็นสินค้าโอท็อปของอำเภอหนองฉางอีกด้วยค่ะ และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาค่ะ ท่านผู้ว่าสมชายพร้อมด้วยท่านรองผู้ว่าวิสิทธิ์ ท่านผบ.กองกำลังพิสารนาคผจญนำส่วนราชการออกหน่วยเคลื่อนที่ที่อบต.หนองหลวงอำเภอสว่างอารมณ์ เพื่อให้ส่วนราชการนำงานในหน้าที่ไปให้บริการประชาชนในพื้นที่ รวมทั้งนำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค ไปแจกจ่ายเพื่อเป็นการสงเคราะห์แก่ประชาชนผู้ยากไร้ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสก็พบว่าส่วนใหญ่ต้องการแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรเนื่องจากประกอบอาชีพเกษตรกรรม ต้องการโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนลาดยางและถนนคอสลอเป็นต้นค่ะจากนั้นท่านรองผู้ว่าวิสิตก็นำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและประชาชนจิตอาสาร่วมกันทำกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการไปช่วยกันทำความสะอาดทาสีรั้วทาสีโบสถ์ให้แก่วัดเขาดาวเรืองและช่วยกันทาสีเครื่องเล่นเด็กให้แก่โรงเรียนวัดเขาดาวเรืองซึ่งอยู่ติดกันและเครื่องเล่นของเด็กๆบางชนิดชำรุดไม่สามารถใช้การได้นะคะก็ช่วยกันซ่อมแซมและทาสีให้ดูเหมือนใหม่เด็กๆก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสนุกสนานไปตามๆกันทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากท่านพมจ.ดอกเตอร์ประสิทธิ์มีช้างช่วยดูแลเรื่องนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของน้ำใจช่วยผู้ยากไร้ค่ะท่านผู้ว่าสมชายพร้อมด้วยเหล่ากาชาดไปร่วมกันมอบบ้านสมชายสร้างสำอางชอบขอบคุณยิ่งนักให้แก่คุณยายสำอางอนุพัฒน์อายุเจ็ดสิบเก้าปีชาวตำบลหนองหลวงอำเภอสว่างอารมณ์ซึ่งบ้านเดิมของคุณยายสำอางชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถปรับปรุงซ่อมแซมได้จังหวัดก็สร้างให้ใหม่นะคะซึ่งได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกันบริจาคสมทบทุนในการซ่อมแซมครั้งนี้สร้างความซาบซึ้งใจให้แก่คุณยายอย่างมากนะคะคุณยายสำอางท่านอยู่คนเดียวฐานะยากจนไม่มีลูกมีอาชีพรับจ้างทั่วไปไม่มีที่ดินทำกินมีรายได้จากเบี้ยยังชีพของผู้สูงอายุเดือนหนึ่งก็ไม่กี่ร้อยก็ยังไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพค่ะยี่สิบสอง มกราคมค่ะผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตสิบแปดนางอรวรรณขุมทรัพย์ร่วมประชุมคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดและเดินทางไปดูพื้นที่ถนนสายสามสามสามเข้าตัวเมืองอุทัยธานีที่จังหวัดได้ของงบสร้างแท่นแบรีเออร์เพื่อป้องกันน้ำท่วมถนนในวงเงินสิบล้านบาทและได้ทราบว่าทางแขวงการทางได้ประสานกับกรมชลประทานเนื่องจากกรมชลประทานก็มีโครงการที่จะสร้างเขื่อนป้องกันน้ำท่วมอยู่แล้วถ้าทั้งสองหน่วยงานได้บูรณาการร่วมกันในการทำโครงการนี้ก็จะครบวงจรค่ะแต่อย่างไรก็ตามคณะทำงานก็จะกลั่นกรองโครงการทั้งผลได้ผลเสียถ้าผ่านการเห็นชอบก็จะสามารถดำเนินการได้ภายในปีงบประมาณนี้ได้ทันทีค่ะไปที่อำเภอบ้านไร่ค่ะท่านรองผู้ว่าวิสิตไปเป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการตามโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและทำการตลาดอย่างเข้าถึงผู้บริโภคให้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ โอ ท็อป จากกลุ่มภาคเหนือตอนล่างรวมสี่จังหวัดคืออุทัยธานีกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์เพื่อพัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเข้าสู่ตลาด เอ อี ซี โดยเฉพาะสินค้าทางการเกษตรให้สามารถต่อยอดไปสู่อุตสาหกรรมต่อเนื่องจากการเกษตรได้ดียิ่งขึ้นค่ะจากนั้นท่านรองผู้ว่าวิสิตก็ไปเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างศักยภาพชุมชนด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยโดยสำนักงานปภ.คัดเลือกหมู่บ้านที่เคยประสบอุทกภัยหรืออยู่ในบัญชีรายชื่อหมู่บ้านเสี่ยงภัยดินโคลนถล่มและน้ำป่าไหลหลากได้แก่หมู่สิบเอ็ดบ้านป่าคาเฉลิมพระเกียรติหมู่สิบสามบ้านเจดีและหมู่สิบสี่ตำบลคอกควายอำเภอบ้านไร่และพื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณใกล้เคียงมาเข้ารับการอบรมให้ความรู้แก่ผู้นำหมู่บ้านนำไปใช้ป้องกันภัยโดยใช้ทรัพยากรในหมู่บ้านคิดเองทำเองป้องกันและลดความสูญเสียค่ะ อีกหนึ่งน้ำใจช่วยผู้ยากไร้นะคะ พมจ.อุทัยธานีร่วมกับภาคเอกชนสำรวจข้อมูลผู้ด้อยโอกาส ทั้งผู้พิการจากอุบัติเหตุ พิการแต่กำเนิด ผู้ยากไร้ไม่มีที่อยู่อาศัย ไม่มีผู้ดูแล และไม่มีชื่ออยู่ในทะเบียนราษฎร์ เพื่อมอบทุนยังชีพและทุนการศึกษาค่ะ ท่านรองผู้ว่าวิสิตก็ไปเป็นประธานมอบทุนช่วยเหลือทุนละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท รวมทั้งสิ้น ยี่สิบห้า รายจากจังหวัดอุทัยธานี สิบสอง ราย นครสวรรค์ สาม ราย จังหวัดตาก เจ็ด ราย และอ่างทองอีก หนึ่ง ราย เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของภัยแล้งค่ะ แม่น้ำสแกกรังตอนนี้น้ำลดลงจนน่าเป็นห่วงนะคะ ชุมชนชาวแพได้รับผลกระทบและเดือดร้อนถือว่าหนักที่สุดในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมา หลายแพลูกบวบเกยตื้นเสียหาย ค่าซ่อมน่าจะหลายหมื่นบาทนะคะนอกจากนี้ปลาในกระชังก็ทยอยนอกน้ำตายเนื่องจากอากาศหนาวเย็น ส่วนเรือท่องเที่ยวก็ไม่สามารถล่องเรือชมวิถีชีวิตของชุมชนชาวแพได้ ต่างก็วิงวอนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยแก้ปัญหาซึ่งเกิดขึ้นเป็นประจำซ้ำซากกันเกือบทุกปีเลยล่ะค่ะ อีกหนึ่งความเดือดร้อนค่ะ ตัวแทนกลุ่มผู้ซื้อที่ดินบริเวณหน้าโรงเรียนอทว ตำบลสแกกรัง อำเภอเมืองอุทัยธานี เข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมว่าได้ซื้อที่ดินแบ่งขายหน้าโรงเรียนอทว ตั้งแต่ปี สองห้าสองสี่ ตามแผนผังประกอบการขายที่ดิน มีทางสาธารณประโยชน์เข้าถึงที่ดินทุกแปลงได้สะดวก แต่ปัจจุบันมีเอกชนไปก่อสร้างอาคารและล้อมรั้วขวางทางนะคะ ทำให้ชาวบ้านไม่สามารถเข้าถึงที่ดินของตนเองได้ ก็เดือดร้อนกันกว่า ยี่สิบ แปลง ซึ่งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดได้ประสานสำนักงานที่ดินและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อความเป็นธรรมแก่ทั้งสองฝ่ายกันต่อไปค่ะ เวียนมาถึงอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับงานประเพณีบุญเดือนสามท่านรองผู้ว่าวิสิตไปเป็นประธานการแถลงข่าวการจัดงานประเพณีบุญเดือนสามสืบสานประเพณีวิถีชาวอุทัยที่วัดหนองขุนชาติอำเภอหนองฉางซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมถึงเก้ากุมภาพันธ์นี้งานบุญเดือนสามเป็นงานประเพณีเก่าแก่อายุเกือบร้อยปีที่ชาวหนองฉางจัดกันขึ้นทุกปีซึ่งปีนี้มีพิธีอุปสมบทนาคหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ส่วนรายได้จากการจัดงานก็จะนำไปใช้จ่ายในการพัฒนาวัดและสนับสนุนการศึกษาพระปริยัติธรรมของพระภิกษุสามเณรที่วัดหนองขุนชาติค่ะไปดูเรื่องของผู้พิการจากอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะท่านผู้ว่าสมชายพร้อมด้วยท่านขนส่งจังหวัด ดอกเตอร์เอกบดินทร์จำเนียรการ ร่วมกันมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการจำนวน สิบเจ็ด ราย ประกอบด้วยรถเข็นหรือวีลแชร์ และขาเทียมนะคะ ภายใต้โครงการขนส่งห่วงใยใส่ใจผู้ประสบภัยจากรถ คืนความสุขให้ผู้ประสบภัย คืนความปลอดภัยให้ท้องถนนค่ะท่านขนส่งจังหวัดก็บอกว่างานนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน หรือกพท.กรมการขนส่งทางบก ซึ่งงบประมาณก็ได้มาจากการประมูลทะเบียนรถยนต์เลขสวยนั่นเองค่ะ มาถึงภารกิจของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เริ่มด้วยโครงการที่ช่วยเหลือประชาชนนั่นคือการคิกออฟโครงการตลาดนัดชุมชน ไทยช่วยไทยคนไทยยิ้มได้ เพื่อจำหน่ายสินค้าทางการเกษตรถึงผู้บริโภคโดยตรงไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางค่ะ การรับมอบรางวัลข้าราชการดีเด่นของสำนักงานพัฒนาชุมชนจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี การรับมอบโล่รางวัลบุคคลต้นแบบตามค่านิยมองค์การ และรับมอบนโยบายในการทำงานจากนายอรรถพรสิงห์วิชัย รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน และการมาศึกษาดูงานของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสิงห์บุรีค่ะ ท่านผู้บริหารที่เคารพค่ะผลงานทั้งหมดของทุกหน่วยงานในจังหวัดอุทัยธานีที่ร่วมกันสร้างสรรค์ ก็เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ชาวอุทัยธานีได้อยู่ดีมีสุขกันทั่วหน้า รักอุทัยสร้างอุทัยให้เจริญก้าวหน้ากันต่อไป และขอให้ทุกท่านมีกำลังใจสร้างสรรค์ผลงาน เพื่อพัฒนาอุทัยธานีกันทั่วหน้านะคะ พบกันใหม่เดือนหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อุทัยธานี เมืองนี้มีความสำคัญ เป็นต้นกำเนิดตำนานแห่งราชวงศ์จักรี ท่านเจ้าคุณทองคำท่านถือกำเนิดที่นี่ มีบุตรชายชื่อทองดีหลานชายคือทองดวง